สวัสดีค่ะ มาไปกันต่อค่ะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะสายจับคู่ล่างค่ะ จับคู่ล่าง <laughs> จับคู่ล่างของเฮากะ ไปตามสูตรค่ะ ไปตามสูตรงวดที่ผ่านมาก็เน้นไป ก็คือ ล่างไปบนบนไปล่างนะคะท่านผู้ชมเออตารางบนเนี่ยพันมาลงล่างตารางล่างผัดไปขึ้นบนค่ะท่านผู้ชมอ่าแต่ว่ากันนานๆจะไปสักครั้งหนึ่งดอกค่ะเอ่อแอดถึงบอกให้ว่ากันไว้แต่ว่ากันนานๆจะไปสักครั้งหนึ่ง เออมันก็ซุยค่ะซุยคือเก่า ที่หกสองค่ะ <laughs> เอาหกหนึ่ง <laughs> ไปดูรัฐบาลไทยงวดนี้ค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดเอ่อเอาสูตรไปไหนนะเดี๋ยวหาสูตรแป๊บหนึ่งค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่าหกสิบแปดอ่า วันที่ผ่านมามันออกอันนั้นก่อนได้ค่ะท่านผู้ชมออกวันครูก่อนวันที่หกหนึ่งเนาะเอ่อแอดก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกวันครูมาก่อนหรอกค่ะอ่าคิดว่างวดเนี้ยถึงจะใส่หนึ่งหกค่ะงวดเนี้ยถึงจะใส่หนึ่งหกค่ะ แต่บางงวดนี้ก็ระวังศูนย์อ่าให้ระวังศูนย์งวดนี้ให้ระวังศูนย์ อาจจะเป็นศูนย์หกก็ได้ออกศูนย์เก้าอาจจะแล้วศูนย์หกแล้วอาจจะมาออกศูนย์หกอีกตัวเก้าก็ได้ค่ะเนาะเพราะว่าซ้อมเบิ่งเดี๋ยวนี้ถ้าออกมาตัวใดเนี่ยมันจะเป็นตัวนั้นเมื่อหันมาหกศูนย์กับหกหนึ่งอืม มันนัดก่อนก็เป็นห้าอ่าเป็นห้าอ่ามันจะมาเป็นคู่กันนี่นานละค่ะท่านผู้ชมหลายงวดละมาเป็นคู่กันแบบว่าบนล่างเป็นตัวเดียวกันแบบนี้ค่ะ เอาไปดูสูตรกันค่ะว่าสูตรงวดวันที่สิบเจ็ดนี่เขาจะเป็นตัวใดไปดูกันนะคะ ไปดูที่ดับล่างก่อนเลยค่ะ ดับล่างของงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ ดับล่างค่ะดับล่างไปดับล่างก่อนเลย ดับล่างดับไปที่สองกับสามดับไปที่สองกับสามนะคะดับไปที่สองกับสามเอ่อถ้าเราดับคุณเด่นให้เลือกเด่นค่ะให้เลือกเด่นนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเลือกดับน้ำแอดเอ่อใครชอบเอ่อใครชอบเด่นก็หยิบจับไปได้ค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือเอ่อแนวทางค่ะคือแนวทาง แป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง อ่า แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอ่า <laughs> เอาไปอย่างเราค่ะแอดอันอ่าหลอดไฟตกนิดนึงค่ะ หลอดไฟไล่เขาตกนิดนึงเขาก็ไม่เป็นอย่างค่ะเพราะว่ามันแกล้งอยู่ อ่าไปดูที่ ดับล่างไปแล้วดับล่างนี่ก็ให้มองเป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมไปดูที่ล่างกันบนค่ะ ล่างกันบนนะคะ ล่างกันบนค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดอันนี้ครบล่างกันบนค่ะเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแอดให้เด่นไปที่เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะเด่นไปที่เก้าแล้วก็ศูนย์อืม ถ้าเป็นเก้าค่ะถ้าเป็นเก้าก็จะเป็นเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ แต่ว่าแอดเด่นเก้ามากๆไม่รู้ว่าจะมาล่างหรือจะไปบนแต่ว่าตามสูตรของแอดเลยมาที่เก้าค่ะคือล่างเนาะแอดก็จะจับเอาจากชุดเนี้ยชุดนี้ ออกมาแล้วทั้งหมดจะเป็นชุดเต็มคือที่สิบห้าหาง สิบห้าหางสำหรับที่แอดจับออกมาค่ะเอ่อแอดก็จับมาสิบห้าหางก็คือสิหลายที่แอดก็สิว่าเนาะค่ะเนาะ ก็แอดก็จะเอา เอ่อแต้มสองตัวล่างอ่าแต้มสองตัวล่างนะคะแต้มสองตัวล่างเขาก็จะเอามาตัดออกจากสิบห้าหางมันจะเหลือลงไปอีกครึ่งนึง เอ่ออาจจะเหลือสิบหรือว่าอาจจะเหลือเจ็ดเหลือแปดเอ่อแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เอ่อเขาก็จะตัดออกแล้วเขาก็จะไปเอาแต้มเด่นอ่าแต้มเด่นตัดออกอีกข้างหนึ่งค่ะตัดอีกข้างหนึ่ง แต่คือหลายขั้นตอนอยู่ค่ะหลายขั้นตอน เอ่อเขาก็ไปเบิ่งแต้มถ้าแต้มถ้าแต้มเขาบ่หลุดอ่าถ้าแต้มไม่หลุดนะคะ เขาก็จะ ผ่านไปง่ายๆถ้าแต้มเขาหลุดถ้ากระดานเขาหลุดมันก็บ่ balance กันค่ะ <laughs> ตัดออกมาได้ที่สิบห้าหางค่ะสิบห้าหางทั้งหมดสิบห้าหางเป็นชุดเต็มค่ะเป็นชุดเต็มอ่าชุดเต็มแอดจะเป็นแบบนี้ อ่าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางนะคะท่านผู้ชมแนวทาง ชุดเต็ม เอาแต้มสองตัวล่างค่ะแต้มสองตัวล่างก็คือนี้นะคะแต้มสองตัวล่างแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหกอ่า แต้มสองตัวล่างเขามาตัดออกนั่นนี่ค่ะ เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าอ่าก็มีแต้มเก้าค่ะก็ผ่านเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบอ่าเท่ากับศูนย์ค่ะ เนี่ยก็ไม่มีที่ศูนย์ค่ะอ่า เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นที่หกก็มีแต้มหกค่ะ อ่าตัวใดที่ได้แต้มแอดก็จะขีดเส้นใต้สีแดงไว้ให้ค่ะ ทั้งหมดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าหางค่ะเหลือเก้าหาง <laughs> เหลือเก้าหาง เหลือเก้าหางเข้าไปอีกตัดเอาอีกค่ะท่านผู้ชมตัดเอาอีกตัดเอาไปที่ อ่าเขาก็มาขัดออกจากเอ่อเก้าหางเนี่ยก็คือเอาแต้มที่เด่น เด่นแต้มใดมันบ่ค่ะ แต้มที่เด่นค่ะ แต้มที่เด่นนะคะแอดจะขีดปากกาสีแดงไว้เนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสองเขาไปดูแต้มแต้มเก้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสองตัวใดที่แต้มเก้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสอง เอ่อเขาจะไปดูว่าตัวใดที่ได้แต้มตามนี้ค่ะมันก็จะเป็นตัวเด่นขึ้นมาค่ะ อ่าลมนิดนึงค่ะเอาขึ้นมาได้ <laughs> ถ้าลมก็จะปัดพัดออกเลยค่ะท่านผู้ชมอ่า ชุดตัดล่างค่ะชุดตัดล่างนะคะนี่ชุดตัดล่างอ่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ อ่าแอดก็จะเอาแต้มเอ่อแต้มที่เด่นเนาะค่ะนะแต้มที่เด่น แต้มที่เด่นปากกาสีแดงไว้คือเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยเขามาตัดออก จากเก้าหางมันจะเหลือเท่าไหร่ มันจะเหลือที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดกันไปที่ห้าหนึ่งแล้วก็หกศูนย์ กันได้นะคะทำพ้นกันถ้าท่านใดที่บ่ชอบตัวกันกะบ่เป็นอย่างกะมองผ่านได้เขาก็ไปเอาวัดดวงไปเลยที่สี่หางตัวนี้คือล่าง วัดดวงไปที่สี่หางนี่เลยค่ะ อ่า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าท่านใดที่มีตัวดับอ่าดับว่าแม่นๆคอยเอามาแล้วดับอยู่ดีขนาดอ๋อสำหรับล่างเนี่ยก็ตัดเอาเองได้เลยค่ะเพราะว่าตามสูตรของแอดนี่บ่ดับแอดก็เอามาเลยไม่ดับจับมาเลยสำหรับสูตรของเขาค่ะ อ่าวงกลมไปที่เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งค่ะ วงกลมไปที่เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งระวังที่หกกับเก้านะคะท่านผู้ชมระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน อ่าเก้าหนึ่งอาจจะเป็นหกหนึ่ง เก้าศูนย์เนี่ยอาจจะเป็นหกศูนย์ก็ได้ค่ะ เนี่ยเก้าเจ็ดอาจจะเป็นหก หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมอ่าเพราะบางงวดที่ผ่านมาของเขามันกลับหัวเออของเขาอยู่ที่เก้าศูนย์มันออกหกศูนย์ค่ะ เอ่องวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดอ่าวงกลมไปที่เก้าศูนย์อ่าบ่ได้วงกลมที่เก้าศูนย์ก็คืออ่าตัวรอง ตัวรองที่เก้าศูนย์แต่ว่ามันมาออกที่หกศูนย์ค่ะท่านผู้ชม อืมก็คือมันผ่านอยู่ค่ะผ่านความผ่านของมันก็คือเข้ามาได้อยู่ตามที่แต้มเขาเข้ามาอยู่แต่ว่าเป็นอย่างก็คือมันเป็นกลับหัวอืมมันก็ได้ตัวกันเนาะได้ตัวกันเขาก็บ่ได้กันเดียวกันห้าบาทสิบบาทเอง มันก็ได้จำนั่นค่ะ แต่ว่าถ้าเอาเข้าตัวนี้เขาก็จะได้เยอะอ่าแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ <coughs> เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดห้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้า เจ็ดห้าเจ็ดกันไปที่หนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็หกศูนย์กันไปที่ห้าหนึ่งแล้วก็หกศูนย์ เน้นเน้นไปที่เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งอ่า สูตรนี้ตรงกันกับความฝันอยู่ค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้ตรงกับความฝัน อ่าความฝันคือฝันเมื่อเช้านี่ค่ะ ฝันวันที่สิบเอ็ดอ่ามึงแอดใจเบิ้งค่ะเนี่ย ฝันเมื่อเช้านี่ตรงกันกับความฝันเลยค่ะตรงกับสูตรของเราเลย เนี่ย ฝันเลยนะคะท่านผู้ชมแอดฝันเองคือเจ๊เอี้ยงฝันเองอ่าเจ๊เอี้ยงฝันเอง อ่าก็คือฝันว่าคนซื้อไก่อ่า ฝันว่าคนซื้อไก่นี่ตุ้ยค่ะตุ้ยก็คือไต่เนาะค่ะเนาะ คนซื้อไก่ตุ้ย ตุ้ยจนมันเน่าได้ค่ะไปเห็นแล้วเน่า เอ่อเหม็นแล้วก็นอนจอจนว่าเต็ม แอดเคยฝันว่าคนคนเนี้ยคนที่ซื้อไก่เนี่ย ตุ้ยมาครั้งหนึ่งงวดที่ออกเก้าศูนย์ งวดนั้นน่ะฝันว่าเพิ่นอ่าเพิ่นขับรถไปไปยังบ่รู้แล้วไปชนกับเสาไฟฟ้า อันเฮาเราเข้าไปซองเมืองหน้าหน้ากระจกรถแบบนั้นเฮาก็ไปเลยไปเปิดซองเมือง ไปเปิดซองเมืองนั่นอันคนซื้อไก่นี่คอหักใส่พวงมาลัยเลย <laughs> คอหักใส่พวงมาลัยในในความฝันแอดก็ตีเป็นเลยค่ะท่านผู้ชมตีเป็นเก้าศูนย์เลย อ่าซื้อเก้าศูนย์แล้วก็เข้าเต็มๆเลยวันนี้กับฝันมาแล้วตัวอีกนี่แหละค่ะ คนเก่าคนเดิมค่ะ คนเก่าคนเดิมกับที่ฝันว่าแล้วขับรถชนเลย แอดตีเป็นเก้าศูนย์อายุแล้วที่สามสิบสองแล้วก็สามสิบสาม สามสิบสองย่างสามสิบสามค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่ความฝันแต่ว่ากระตรงกับสูตรค่ะตรงกับสูตรเนี่ย ก็คือเก้าศูนย์ อ๋อท่านใดอยากหยิบอ่าหยิบจับลอตเตอรี่ก็หยิบจับได้เลยค่ะท่านผู้ชม ถึงว่าแอดนี่หยิบมาแล้วล่ะ <laughs> แอดหยิบมาแล้วค่ะหยิบมาแล้วสี่อ่าสี่ใบห้าใบละเอาคันว่าเคยฝันนะคะเคยฝันของคนคนเนี่ยเคยฝันคนซื้อไก่เนี่ย เคยหมานน้ำเล้าไหลค่ะหมานหลายอีหลีวันนั้นน่ะ ก็คือตีแล้วไปเลยตีแต่ความฝันไปเลยนะคะท่านผู้ชมมาเป็นเก้าศูนย์เลยเพราะว่าไก่นี่เป็นเก้าอยู่แล้ว <laughs> ไก่นี่เป็นเก้าอยู่แล้วแล้วตุยก็คือศูนย์เอาเนาะอ่าตั้งแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะทางช่อง YouTube อ่าเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ปลัดสุขโชคค่ะท่านผู้ชมอ่าฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แอดน้ำเดียค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาและกับทีมงานของเฮาอ่าสูตรอ่า จับคู่ล่างค่ะจับคู่ล่างเดี๋ยวก็จะไปจับคู่บนให้แต่ว่าเมื่ออื่นนี่ก็จะเป็นข้ามโค้งก่อน เราจะไปกินข้ามโขงก่อนคืองวดที่ผ่านมานี่ก็หมันอยู่ค่ะหมันอืมจังไหนก็ขอบคุญขอบคุณสำหรับท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยจับคู่ล่างค่ะ